สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนครับ มาคุยกันต่อกับไร่สวนขวัญข้าวนะครับ ตอนนี้ผมอยากคุยเรื่องแฝกต่อจากตอนที่แล้วที่คุยเรื่องการขุดนะครับ พอขุดดินขุดสาเรียบร้อยแล้วนะครับ สาโนนนาโมเดลเนี่ยขั้นต่อไปก็คือต้องลงแฝก แน่นอนว่าก่อนขุดท่านต้องเตรียมพันแฝกไว้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงแผนขุดนะครับ โอเค ช่วงเวลาที่เหมาะสมผมแนะนำว่า ปลูกก่อนที่ฝนจะมานะครับ แล้วก็แฝกที่เตรียมไว้ควรเป็นแฝกถุง แล้วตรงนั้นเนี่ยพอฝนมาปุ๊บรากแฝกจะหยั่งลงตามน้ำเลยนะครับ แฝกที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยเป็นแฝกที่มีอายุ2 ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายรากให้ดูว่ารากของเขาเนี่ยลงไปถึงตรงไหน เห็นไหมครับ นี่ต้น รากสารเป็นใยเลยครับ เห็นไหมครับ ลึกลงไปเห็นไหมครับ ลึกลงไป สารเป็นใยลึกลงไปเกือบถึงน้ำผมคิดว่าถ้าขุดเข้าไปเนี่ยผมว่ารากถึงปลายรากเนี่ยถึงน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็น่าจะเมตรกว่าๆแล้วล่ะ นะครับ แค่2 ปีเนี่ยนะครับ คลิปนี้ผมคงไม่ได้สาธิตให้ดูว่าจะขยายพันธุ์แฝกยังไง แล้วก็คงไม่จำเป็นเพราะว่ามีใน เว็บไซต์มากมายเลยครับกรมพัฒนาที่ดินแล้วก็โครงการพระดำริ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเราเนี่ยท่านได้ถ่ายทอดแล้วก็ค้นคว้าไว้จำนวนมากเลยครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงจะเล่าภาพรวม ของพันธุ์แฝกแล้วก็ประโยชน์แล้วก็โทษมีไหมโทษไม่แน่ใจนะครับ แฝกนะครับเท่าที่ผมลองสืบค้นดูเนี่ย แฝกเนี่ยมี2สายพันธุ์ นะครับแบ่งเป็นได้เป็น2สายพันธุ์พันธุ์แรกก็เรียกว่าแฝกลุ่ม แฝกลุ่มภาษาไทยแปลง่ายนะครับดีแฝกลุ่มแปลว่าต้องอยู่ในที่ลุ่มแสดงว่าน้ำท่วมถึงถูกไหมครับ อีกอันหนึ่งคือแฝกดอนแฝกดอนก็ปลูกบนโคกน้ำท่วมไม่ถึง แฝกลุ่มก็จะทนน้ำแฝกดอนก็จะทนแล้งเนี่ยฮะจำง่ายๆ เดี๋ยวจะพาไปดูครับแฝกลุ่มแฝกดอน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อคืนนี้ผมลองค้นดูตำราฝรั่งนะครับ แฝกนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับมันเป็นที่นิยมกว้างขวางโดยเฉพาะการป้องกันดินทลาย ภูเขาดินสไลด์อะไรพวกนี้เขาใช้แฝกกันมากเลยมีวิจัยนะครับ เขา สันนิษฐานว่ามันมาจากเก่าแก่ที่สุดน่าจะมาจากอินเดีย นะครับอินเดียก็จะมี2สายพันธุ์อินเดียเหนือกับอินเดียใต้ ถ้าฝรั่งเขาจะเขียนว่า เนี่ยให้ระวัง ไอ้แฝกจาก แฝกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแฝกที่ไม่ขยายด้วยเมล็ด ผมเข้าใจว่าก็เป็นแฝกที่เราใช้อยู่เนี่ยแหละครับทั้ง28สายพันธุ์ที่ กรมพัฒนาที่ดินได้รวบรวมไว้นะครับ แล้วก็อีกแฝก อีกสายพันธุ์หนึ่ง มันจะขยายผ่านเมล็ดต้องระวังให้ดีนะครับตอนซื้อแฝกนะครับถ้าเป็นแฝกปลอมเนี่ยคือ ไม่ใช่หญ้าแฝกจริงๆที่เราที่ท่านในหลวงท่านสอนไว้เนี่ยมันจะขยายพันธุ์กลายเป็น วัชพืชเลยนะครับปราบยากนะครับ แฝกที่ไม่ขยายพันธุ์โดยเมล็ดเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น2อันอย่างที่ผมบอกแฝกลุ่มกับแฝกดอนเดี๋ยวมาดูแฝกลุ่มกันก่อนนะครับ ลักษณะการปลูกเนี่ยแฝกลุ่มก็ปลูกในบริเวณที่น้ำท่วมถึงอย่างเช่นผมเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงตอบขอบตลิ่งน้ำเนี่ยผมจะปลูกแฝกลุ่มทั้งหมดเลยแฝกลุ่มลักษณะ ของแฝกลุ่มเนี่ยลำต้นมันจะ อยู่บนดินนะครับ นี่ครับ เนี่ยจะมีลำต้นขึ้นมาเหมือนปล้องข้ออ้อยอะไรประมาณนี้อยู่บนดิน มีปล้องแบบนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยถ้าแกะดูก็จะเห็นเนี่ยครับมีลำต้นเห็นไหมครับ เป็นปล้องเหมือนกับต้นข้าวเนี่ยครับ เนี่ย ข้าวมันยืดน้ำยังไงแฝกก็เก่งเหมือนกันครับแฝกลุ่มก็ไปไม่ตายครับ ปีที่แล้วโพดุลมาเนี่ยไม่ตายอันนี้เป็นรอยผมตัดผมเกี่ยวนะครับ ไม่ตายเพราะฉะนั้นประโยชน์ด้านการป้องกันการพังทลายเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วก็จนมาเผยแพร่ท่านเนี่ยแหละครับบอกต่อที่ในหลวงบอกเราเนี่ยมันของจริงเลยครับหญ้ามหัศจรรย์เลย คิดว่าไม่น่าจะต้องทำขุดบ่อยออกอีกเลยนะครับ ใบของแฝกลุ่มเนี่ยมันจะมีท้องใบกลมมนเห็นไหมครับเอียงขึ้น นะครับไม่คมมากนักนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นสีขาวขุ่นนวลๆเห็นไหมครับตรงหน้าใบอ่ะหน้าใบ ส่วนท้องใบนี่เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ใบถ้าจับดูจะไม่หยาบนะครับเป็นนวลๆนุ่มๆนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าบอกว่าไม่คมก็ถ้าเด็กมาเล่นก็อาจจะบาดมือได้เหมือนกันนะครับ อันนี้แฝกลุ่มวิธีการขยายแฝกลุ่มเนี่ย ตอนแรกมาทำเนี่ยก็ไม่มีความรู้นะครับก็ต้องไปแบ่งไปซื้อเขาแต่ว่าตอนหลังเนี่ยนี่ครับ ถ้าท่านเกี่ยวเสร็จปุ๊บนะอันนี้พอดีเราไปเกี่ยวก่อนหน้าแล้งพอน้ำไม่มาปุ๊บก็เลยงอกตัวใหม่พอฝนมา ไอ้ตัวนี้ก็เลยไม่งอกแต่ถ้าเกิดมันงอกใหม่เดี๋ยวจะให้ดูครับ ตัวต้นนี้ก็ได้นี่ไหมครับถ้าเราเกี่ยวปุ๊บมันจะงอกแตกตัวนี้มาใหม่เป็นกิ่งแขนงตัวเนี้ย เราดึงออกมาอันนี้ผมมันไม่สวยเลย แต่มันลักษณะแบบนี้ครับดึงออกมาเนี่ย ดึงออกมาจากแขนงต้นเนี่ยนะครับ ได้แบบนี้เอาไปชำใส่ถุงเพาะนะครับก็ขอแนะนำว่าใช้ถุงเพาะตัดปัญหา 100% นะครับ เนี่ยแฝกลุ่มนะครับ อันนี้ไปดูแฝกดอนครับแฝกดอนจะปลูกไว้ที่สูง ปลูกไว้ที่สูงหน่อย นี่ครับ แฝกดอนเนี่ยลำต้นมันจะอยู่ภายในดินนะครับ ลำต้นจะอยู่ภายในดิน จะเป็นพุ่ม เป็นพุ่มก็แล้วแต่พันธุ์ครับ ที่ผมบอกว่ามี28สายพันธุ์เนี่ยก็แตกต่างกันพันธุ์ร้อยเอ็ดพันธุ์เลยกำแพงเพชรสุราษฎร์ธานี กอใหญ่นะครับก็จะเป็นงั้น เนี่ยครับ ลำต้นอยู่ในดินเห็นไหมครับ ถ้าเวลาจะขยายพันธุ์ต้องขุดเอาขึ้นมาแล้วก็แยกแล้วก็ไปเพาะ นะครับลักษณะของใบเนี่ย ใบจะคมกว่าเรียวกว่านะครับใบเล็กกว่าแฝกลุ่ม นะครับ คือผมก็มีความสามารถแค่แยกแฝกลุ่มแฝกดอนนะครับแต่ว่าถ้าจะแยกพันธุ์นู้นพันธุ์นี้ พันธุ์กำแพงเพชร1กำแพงเพชร2ร้อยเอ็ดยโสธรอะไรเงี้ย คือไม่รู้ครับพันธุ์สุราษฎร์ที่ทนดินลูกรังอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าใบเป็นยังไงต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่งสืบค้นก็ไม่ใช่ เขาจะเสนอข้อมูลได้ง่ายนะครับ โอเค คราวนี้ <coughs> มาพูดประโยชน์ของแฝกก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ประโยชน์ที่หนึ่งเลยก็คือการป้องกันการพังทลายของดินถูกไหมครับ ที่ผมเล่าไปประโยชน์ที่สอง ก็คือทุกครั้งที่เราเกี่ยวใบแฝกเนี่ยใบแฝกก็จะนำไปใช้ประโยชน์ อย่างน้อยๆเลยที่สุดก็คือทำปุ๋ยครับ วิธีการที่ผมทำปุ๋ยก็คือผมเกี่ยวปุ๊บผมก็โปะไว้ตรงโคนแฝกนั่นแหละครับ มันก็หมักหมมไว้แล้วเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็ไป เอาจอบงัดดินตรงนั้นนะขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมทำปุ๋ยหมักแบบที่โคนแฝกเลย นะครับ อันที่สาม วันนั้นเนี่ยผมได้ลองเกี่ยวหญ้าแฝกไปให้ควายที่น้าอ้วนเนี่ยนะครับแปลงถัดไปในกินปรากฏว่าควายมันกินครับควายกินแฝก แต่พอดีสวนเราไม่เลี้ยงสัตว์นะครับเป็นสวนอะไรนะมังสวิรัติ <laughs> คือเลี้ยงสัตว์ตามธรรมชาติแต่ไม่ได้จับมากินก็เลย ประโยชน์นั้นคงอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าผมก็บอกชาวบ้านนะครับว่าถ้าเกิดใคร จะมาเกี่ยวเอาแฝกไปให้ควายกินเนี่ยก็มาเกี่ยวได้ เห็นไหมครับ ไอ้ตรงเนินตรงกลางนั้นน่ะว่าเราถมไว้สูงเป็นโนนใช่ไหมครับโนนสานา โนนตรงนั้นเนี่ยสูงถ้าเกิดฝนมาแล้วไม่มีแฝกนี่ไหลลงหมดแล้วผมคิดว่านะครับอย่างน้อยก็ไปเป็นเมตร2 เมตร แต่นี่ก็เห็นชัดอุ่นใจนะครับ เห็นฮะ ผมพูดถึงประโยชน์ข้อที่3แล้วใช่ไหมครับ ข้อที่4มุงหลังคาอันนี้ยังไม่ได้ทดลอง มุงหลังคานะครับ แต่ที่แน่ๆข้อที่5นี่เอาไปใช้ละคือ เอาไปช่วยปลูกพืชนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ก็อันนี้ก็ในหลวงก็สอนไว้ครับเวลาปลูกพืชเนี่ยเวลาที่แล้งที่ดินมันไม่ดี ดินเนี่ยอย่างที่บอกในคลิปที่2อ่ะผมบอกว่าเวลาขุดดินเนี่ยต้องกำกับคนรถขุดใช่ไหมครับ รถขุดให้ดี ต้องกำกับรถขุดให้ดีแต่แปลงเนี่ยผมไปทำงานแล้วตอนเย็นกลับมาปรากฏว่าเขาเอาดินเหนียวขึ้นมาไว้ข้างบน เพราะฉะนั้นวิธีการปลูกแฝกที่ดินไม่ดีก็ต้องใช้แฝกช่วย ทั่วไปเขาก็จะแนะนำให้ปลูกรอบนะครับเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นต้นประดู่นะครับไม่แน่ใจไม่เก่งนะครับอันเนี้ย ทั่วไปเขาจะแนะนำให้ปลูกรอบแต่ว่าตอนในช่วงแรกเนี่ยผมปลูกชำรวมลงไปเลยครับเพื่อที่จะ ให้หญ้าแฝกเนี่ยอุ้มน้ำไปช่วยเขา ก็ตามทฤษฎีก็คือพอเขาโตมีร่มเงาแฝกก็จะตายไปเองแล้วกลายเป็นปุ๋ยนะครับก็จะเป็นประมาณนั้น นะครับ เนี่ยปลูกแฝก ครับ ก็ขอลาจากไปเท่านี้นะครับภาพรวมเรื่องแฝกส่วนการขยายพันธุ์การสาธิตต่างๆหรือใครอยากได้ พันธุ์หญ้าแฝกเนี่ย ก็มาถึงสวนผมก็ได้ครับ ติดต่อมาก็แล้วกันนะครับแล้วต้องมาขุดเองนะครับ <laughs> มีทั้งแฝกลุ่มแฝกดอนนะครับ ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ